ค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ พี่ป้าน้าอาทุกคนมา กินแนวเดิม มักแนวใดก็กินอันนั้นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ถ้ากินแนวเฮาบ่มักมันสิบ่แซ่บ คันกินแนวเฮามัก กินจั่งใดก็แซ่บเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็ส้มตำใส่กุ้ง กุ้งนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ไม่เอากุ้งสดเนาะ เพราะว่าชอบกินสุกมากกว่า กินสดก็ได้อยู่ แต่ว่ากินได้บ่เยอะพี่น้องจ๋า หมูยอเหมือนเดิม ก็เลยทำเป็นกุ้งนึ่งมาจะได้อร่อย อุ้ย บอกซื่อน้ำลายก็มาก่อนแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ขนมจีนเหมือนเดิมค่ะ ผักเราก็มีกระเจี๊ยบนึ่ง อันนี้อิหยังพี่น้อง ผักหอมป้อม ผักหอมบัว ผักกาดหอม มาห่อกันเลยจ้ะทุกคนจ๋า ห่อเหมือนเดิม ห่อเหมือนเดิม เหมือนที่เราเคยห่อจ้ะทุกคนจ๋า มา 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 มาห่อนำกัน แค่ว่าซื่อน้ำลายข้อยก็มาก่อนเลยเด้อพี่น้อง คนชอบห่อ คนชอบห่อจ้ะทุกคน มาค่ะทุกคนจ๋า กินคือเก่าแล้วพี่น้อง กินซุมื้อแซ่บซุมื้อ บ่เบื่อจักเทื่อ แซ่บบ่เปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย กินมื้อใดก็แซ่บคือเก่า กินยามใดก็แซ่บยามนั้น แต่ว่ามื้อนี้อยากรสซี้ดซ้าดแหน่พี่น้องจ๋า ใส่พริกมาเต็มที่ อยากใส่พริกมาหลายแหน่จ้ะมื้อนี้ คันใส่น้อยหลายก็บ่เผ็ด คันใส่หลายก็ย้านไห้ให้พี่น้องเบิ่ง คันกินแบบบ่อัดคลิปก็เอาแบบนั่งไห้ไปเด้อพี่น้องเอ้ย ลืมถุงขยะ <coughs> เผ็ดซี้ดซ้าดพี่น้องจ๋า มื้อนี้ซี้ดซ้าดกว่าซุมื้อ จริงๆ ก็เป็นคนชอบกินเผ็ดจ้ะทุกคน แต่ว่าในคลิปที่บ่ค่อยเฮ็ดเผ็ดก็เพราะว่าย้านนั่งไห้ให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยแบบเบาลงหน่อย ถ้ากินนอกคลิปก็โอ้ พี่น้องจ๋า กินไปร้องไห้ไป บ่มีน้ำตานี่บ่เลิก บ่มีน้ำตาบ่เซา ต้องมีน้ำตานะคะ กินทุกครั้ง มื้อนี้มาร้องไห้ดีแท้บาดนี้ เผ็ดซี้ดซ้าดมือใส่พริกแห้งกำบักใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า ผู้ใดมักห่อมากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง อุ้ย เหี่ยใส่ขา หยิบกินซะเลย ผู้ใดมักห่อมาห่อนำกันพี่น้องเอ้ย ห่อคนเดียวแต่ละมื้อ ห่อคนเดียวก็แซ่บอยู่ เพราะว่ามักห่อ มีหมู่ห่อนำแฮงสิแซ่บคักพี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปาย ขออภัยค่ะพี่น้องจ้า มือไปถืกหางช้อนพุ้นน่ะ แล่นไปพุ้น เอามาไว้ถ้าซดน้ำ เอามาไว้ถ้าซดน้ำจ้ะทุกคน โอ้ย แล่นหนีแล้วช้อนข่อย แซ่บโพดแซ่บว่า แซ่บคักแซ่บแน่ เผ็ดทั้งส้มตำ เผ็ดทั้งหัวหอม เอาเข้าไป แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ถืกกระเจี๊ยบฮ้อน ลวก